ที่โคกหนองนาหลังบ้านครับ วันนี้ กับ meechai channel และตำบานผาสวบไตเติ้ลผ้ามวลครับ ช่วงนี้ห่างหายจากเพจกันไปนาน เนื่องด้วยภารกิจหลายอย่างบ่มีเวลาว่างปานใดครับ ตอนนี้เราได้สมาชิกใหม่มาอยู่ในกลุ่มเพจของเราแล้ว ก็จะมีน้องทิกเกอร์นะครับ ไอ้ทิกเกอร์ตัวลายๆเนี่ย แล้วก็บูบี้ตัวแดงๆเนี่ย ไอ้เติ้ลหยอกมันดูหยอกมันเนี่ยลูก บรรยากาศยามเช้าครับ หลังจากน่าจะผ่านพ้นฤดูฝนไปแล้ว หรืออาจจะมีฝนหลงเหลือแน่ กับเถียงนาห่างหกแห้งครับหกแห้ง แล้วก็โคกหนองนาที่น้ำเต็มเลย มาดูบรรยากาศทั้งฟังพี่ครับ มีเป็ดด้วย บรรยากาศยามเช้าครับ ประมาณหกโมงฝากพ่อแม่พี่น้องฝาก
อะไร
ทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด
อะไร
subscribe ฝากแชร์ช่อง meechai channel แล้วก็ตมบันพาสวบไตเติ้ลพามวลเป็นกำลังแรงใจกับช่องครับผม เราจะเริ่มทำการอัพทุกวันหลังจากนี้เป็นต้นไปตอนเช้าๆครับ กับหมาสามตัวนี้ครับหมาดังปึงหมาลายกับหมาแดง เนี่ยหยอกกันครับเออเออเอาแล้วหมูอ้วน เอ้าหมูอ้วนเนี่ยหมาลาย เอ้า เอาเอาโตได้สิชนะครับ เอาเอาเอาอืมทิกเกอร์ทิกเกอร์ทิกเกอร์เอาเอาเอาจัดการมันได้ยินเสียงนก อืมทิกเกอร์มานี่ลูกทิกเกอร์ทิกเกอร์บูบี้มามามาบูบี้บูบี้ดูหนาเนี่ยไหนโอ้ยหมูอ้วนเอ้ยเอาเอาจัดการแล้วอืออือสามหมาครับหยอกกันสองหมาอีกหนึ่งหมาดูแลเอ้าเอามือโผกน้องไว้บ่ให้น้องดื้อเออโพ่นโพ่นคักขนาด เอ้าคมเขาลง อืมอ้าวแค่สำหรับวันนี้แค่นี้แหละครับ ฝากกดติดตามกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางเพจทางช่องเราด้วยเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ